สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็วันที่ 15 นะคะ พฤษภานะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าป่ามาเก็บเห็ดเผาะนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะที่แหวนเขี่ยจากใต้ใบไม้เมื่อกี้นะคะ อยู่ใต้ใบไม้ ก็ได้หลายดอกอยู่ ช่วงนี้ดอกยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ ดอกกำลังเล็กนิดนึง นี่ เห็นไหมคะ นี่ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ป่านะคะก็จะเป็นพิกัดเขากระโดงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ก็จะงอกไม่ทั่วนะคะ จะงอกเป็นบางโซนนะคะ นี่ก็จะเป็นผลงานที่แหวนหาเมื่อกี้ อันนี้คนเดียว มากับตาเล็กสองคนนะคะตาเล็กก็จะแยกถุง แหวนก็จะให้ดู ดอกยังไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับกันไปนะคะ ตาเล็กก็อยู่ฝั่งทางนู้น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เจออีกแล้วนะคะ นี่ จะได้ทีละ 2-3 ดอกนะคะ มันไม่ได้งอกเยอะมาก แต่พอได้อยู่ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่เจอนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะ นี่ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่าเห็ดมันออกเป็นโซน ออกยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ นี่ก็หนึ่งดอก แต่ว่าผักเปราะ ก็มีให้เก็บอยู่นะคะ ใครมาก็เอาถุงเอาตะกร้ามาเก็บก็ได้ บริเวณข้างๆจะเป็นรอยเขาเขี่ย สังเกตดูดีๆนะคะ เวลา ช่วงนี้ดินมันค่อยเริ่มแห้งแล้ว มันก็จะกระเชาะขึ้นมา ตอนเล็กก็กำลังเก็บ เห็ด ดินเริ่มแห้งอากาศเริ่มร้อน เม็ดเห็ดก็จะโผล่ดันดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเขี่ยไปเรื่อยๆ มีแต่เม็ดใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ แต่ดอกเล็กๆก็เยอะเหมือนกันนะคะ เม็ดนึง เขาไปในป่าตรงนั้น ไม่มี แล้วนะคะนี่ดินก็จะแตกแบบเนี้ย เห็ดนี่ดินแตกแบบนี้นะคะเราก็ใช้ปลายช้อนงัดไป ก็เจอเห็ด ส่วนมากกำลังเป็นใยเล็กๆนะคะ นี่ได้หนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอกสองดอกนะคะ จะเป็นบริเวณใต้ใบไม้นะคะ ที่แหวนเขี่ยเมื่อกี้นะคะ นี่ นี่ เก็บเห็ดเผาะ พิกัดเขากระโดงนะคะ ถ้าใครอยากมาเก็บผักโปรก ก็มาเก็บได้นะคะ หาเห็ดก็ได้เก็บผักโปรกก็ได้ เอา บนละโกะบนละกำไปเรื่อยๆก็ได้เยอะนะคะวันนี้ ดอกใหญ่ๆ พรุ่งนี้ต้องมาแต่เช้าเนาะ ดินจะแตก เป็นหน้าดินแบบนี้นะคะ จะมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ แต่ว่าดอกเล็กจะเยอะมาก แต่ก้อนหินมันมีไหม ใส่ตะกร้าเลยนะคะ ดินมันก็จะ แตกแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็จะมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ แต่อันนี้ดอกเล็ก เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมานั่งพัก แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ นี่ก็จะเป็นผลงานของเรากับตาเล็กนะคะ ที่หา เมื่อกี้ พอพักแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็น รอยที่เขาเขี่ยตอนเช้านะคะ ตอนเช้าดินมันจะมีความชื้น ช่วงนี้สายแล้วนะคะ ดินมันเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็ ดอกเห็ดก็จะเริ่มดันดินขึ้นมานะคะ ก็จะเดินสังเกตดูที่มันเป็นรอยแตกนะคะของดิน เราก็จะงัดไปเรื่อยๆ